จะดีแค่ไหน ถ้าบ้านที่เราเลือกอยู่อาศัย ตั้งอยู่ใน location ที่สะดวกในทุกๆการเดินทาง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ต้องที่นี่เลย โครงการดีญ่า วาเล่ พัทยามอเตอร์เวย์โรงโป๊ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นโคเซนต้า บ้านโทนสีครีมขาว ให้ความรู้สึกเย็นสบาย พื้นที่เริ่มต้น เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร หน้าบ้านกว้าง สิบสามจุดสองศูนย์ เมตร ที่สุดของการออกแบบพื้นที่มาได้อย่างลงตัว รองรับทุกการใช้งานของทุกคนในครอบครัว ภายในบ้านมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ชั้นลอย สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ ห้องอเนกประสงค์สามารถปรับเป็นห้องทำงาน หรือห้องนอนก็ออกแบบได้ตามต้องการ Living Room ของที่นี่ยังออกแบบมาให้เชื่อมต่อกับพื้นที่พักผ่อน จากภายในบ้าน สู่ระเบียงชมสวนภายนอกบ้าน ทำให้ได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากยิ่งขึ้น พามาดูห้องนอนใหญ่กันบ้าง Master Bedroom ที่นี่มีห้องน้ำในตัว มีโซนสำหรับทำ Walk-in Closet และยังมีไฮไลท์อยู่ที่ Loft Space พื้นที่ชั้นลอย ปรับเปลี่ยนได้ตามใจ ไม่ว่าจะทำเป็นพื้นที่อ่านหนังสือ หรือห้องใต้หลังคาก็ลงตัวสุดๆ Facility ครบครัน ทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ และคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ ถนนหลักในโครงการกว้างถึง สิบสอง เมตร โครงการเข้าออกด้วยระบบบลูทูธ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี ที่สุดของทำเลทอง และสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมาย ใกล้เมืองพัทยา เซ็นทรัลพัทยา เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พัทยา ตลาดโรงโป๊ะ โรงพยาบาลบางละมุง โรงเรียนนานาชาติชลบุรี บ้านเดี่ยวแห่งใหม่ใกล้เมืองพัทยา ที่โครงการ ดีญ่า วาเล่ พัทยามอเตอร์เวย์โรงโป๊ะ พิเศษสุดๆ ลูกค้าที่แจ้งว่ามาจากชลบุรีน่าอยู่ รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด